ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อถ้ารู้เทคนิคนี้ เทคนิคการทำตุ้มตอนง่ายๆ คุณก็ทำได้จากว่าถามกันมาเยอะมากนะครับ เป็นพันๆข้อความเลย มารวบสรุปลงในคลิปนี้นะครับตุ้มตอนที่เราจะทำนี้คือใช้สำหรับการชำต้นไม้นะครับ หรือว่าทำตอนกิ่งได้หมดเลยนะครับ อยากรู้เป็นยังไงไปดูกันเลย อุปกรณ์ก็มีง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวที่เราร่อนแล้วนะครับ ขุยมะพร้าวต้องผ่านการแช่น้ำมาก่อนนะครับ อย่างน้อย สองถึงสาม คืน แช่น้ำแล้วก็เอาขึ้นมาผึ่งไว้ให้แห้งนะครับ ตัวนี้ผ่านการผึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่แห้งสนิทดีก็ยังพอมีหมาดๆบ้าง ใยเขาก็ออกไปหมดแล้วนะครับ จะเหลือแต่ขุยล้วนๆเลย แล้วก็มีมูลไส้เดือนนะครับ ใช้สองอย่างตัวนี้นะครับ ใช้อัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ไปทำกันเลย ตัวนี้เป็นมูลไส้เดือนอินทรีย์นะครับ จากสวนเราเอง ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใช้อัตราหนึ่งต่อหนึ่ง นี่นะครับ ง่ายๆเหมือนเป็นดินเลยนะครับ ที่จริงก็เป็นมูลไส้เดือนกับขุยมะพร้าวแค่นั้นเอง เราอยากได้เยอะก็ทำเยอะนะครับ จากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยคือ ตัวน้ำผสมนะครับ วิธีการเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ ผมใช้น้ำประมาณสิบลิตรนะครับ แล้วก็ นี่เลย เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใช้ประมาณแก้วสองร้อยซีซีใส่กับน้ำสิบลิตรใส่ไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวทำการผสมไปทีละน้อยนะครับ ไม่ต้องผสมเยอะนะครับ พอให้เท่าที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวมันจะแฉะ ถ้ามันแห้งไปก็ค่อยๆเติมนะครับ ค่อยผสมไปนะครับ ผสมแค่พอหมาดๆนะครับ ไม่ต้องให้ เละเกินไป ไม่แห้งไปนะครับ ไม่เละไป ให้พอปั้นก้อนได้ ยิ่งถ้าเราผสมแล้วหมักทิ้งไว้สักคืนสองคืนก่อนนำมาใช้ก็ยิ่งดีนะครับ ให้จุลินทรีย์ได้ขยายนะครับ วิธีการเช็คความชื้นนะครับ ลองเอามาปั้นดู ถ้ามันไม่แตกประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นให้ใช้ถุงขนาด ถุงร้อนนะครับ ขนาดสี่คูณหกตัวนี้ผมใช้สี่คูณหกนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานที่ผมใช้นะครับ แต่ทั่วไปที่จะใช้ ใช้เป็นสามคูณห้านะครับ ก็ใช้ได้ แล้วก็อย่าลืมมีหนังยางด้วย ถ้าเป็นสวนเราเองเราใช้เองก็แล้วแต่ขนาดเลยครับ ตามขนาดกิ่งไม้ที่เราใช้ ถ้ากิ่งไม้ใหญ่ก็ใช้ถุงใหญ่หน่อย กิ่งเล็กก็ใช้ถุงเล็กหน่อยประมาณนี้นะครับ ใส่ไปเลย นี่เขาเรียกว่าตุ้มตอนนะครับ ใช้สำหรับตอนกิ่งขยายพันธุ์พืช พืชอะไรที่สามารถตอนได้ก็เกือบทุกชนิดนะครับ สูตรนี้จะทำให้รากออกได้ไวขึ้นและรากเยอะนะครับ ประมาณค่อนๆถุงประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เต็มนะครับ จากนั้นก็ใช้หนังยาง รัดไปเลย รัดให้แน่นนะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยนะครับ ทำต่อไปตามจำนวนที่เราต้องการหรือว่าจนกว่าวัสดุเพาะจะหมดนะครับทำไปได้เรื่อยๆเลย ถุงชุดนี้ก็เหลือจาก ชุดรอบก่อนนะครับ ที่ทำตุ้มตอนให้ดูรอบก่อน แต่พอดีว่ามีแฟนเพจมาถามกันเยอะนะครับ ว่าทำตุ้มตอนทำยังไง คลิปนี้ก็ตอบให้แล้วนะครับ อ่า ก็ใส่ประมาณ ค่อนๆถุง ถ้ากิ่งเล็กก็ใส่ประมาณนี้ก็ได้ครับ ครึ่งถุง แต่ถ้ากิ่งใหญ่มาตรฐานเลยก็ส่วนมากก็จะประมาณค่อนถุงนะครับ กิ่งพอประมาณไม่ได้ใหญ่มาก หรือว่าถ้าจะใช้กิ่งใหญ่เลยก็ใช้ถุงใหญ่กว่านี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดสี่คูณหกนะครับ แต่ที่ขายทั่วไปก็ประมาณสามคูณห้า ถุงหนึ่งก็ตกประมาณ สองสามบาทนะครับ แต่ถ้าทำเองอ่ะ ก็จะถูกกว่า ประหยัดกว่า หนังยางค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ก็เลยขาดบ่อย ขาดง่าย ซ้อนสองนะครับ เหมือนเรารัดหวานเย็นนะครับ ง่ายๆเลย ประมาณนี้ สำหรับใครที่สงสัยขั้นตอนไหน ก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ สอบถามมาเดี๋ยว ผมไปตอบเอง ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่กดแชร์ไว้เดี๋ยวคลิปหายไปหาไม่เจออีก ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ